เนี่ยรูแค่เนี้ยแต่ทำให้คนเดินได้เยอะมากอ่ะ
มึงเคยมาเหรอ
เฮ้ย กูไม่เคยมามึงเป็นคนพากูมา
กูก็ไม่เคยมา
ฮะ
ไม่เคยมา
เฮ้ย
ไปดิ
แล้วมึงปักจีมาให้กูมา
ไปดิ
ไปชมด้านในกัน จัดไฟได้สวยมาก นะเข้าไปดูไหนดูไหน มึงหัวเราะหาพ่อเหรอ นี่ขนาดกูด่าพ่อแล้วมึงก็ยังขำมึงหัวเราะหาพ่อเหรอ เขามีโรคจิตด้วย อยู่ใกล้นี่ดิ กูนี่ โอ้ยโคตรเฟี้ยว เอาตังค์มาให้ดิ อูนี่หนึ่ง อูนี่หนึ่งตัวอยากกินอยากลองตัวนี้เลย ตัวใหญ่เลย
สรุปได้อะไร
อูนี่อูนี่นี่
อูนี่เลยเหรอ
กูใส่แล้วกูใส่แล้วนี่ อูนี่ หอยเม่น
เลย
ลุย
ได้นะครับ
เฮ้ย อูนี่อูนี่
จับเบาๆนะครับ
ต้องจับเบาๆเนาะเพราะมี
ทำไมอะคะ
ครับ
ถ้ามันโดนอะไรขึ้นมาเป็นไงอ่ะ คันเลย
ไปโรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลอย่างเดียวโรงพยาบาลไกลปะ
ไม่ไกลมากครับ
ไม่ไกลด้วย
โอเคงั้น
ตุยก่อนครับ
ไอ้สดๆใหม่ๆเลยนะ
รอดค่ะพี่งั้นรอด ใส่นี่
โอ้ยตัวละ80 บาท โอ้เดี๋ยวใส่ในนี้ก่อน เข้าไหม เอาว่ะ
เสีย เสีย
หอยเม่นว่ะ อูนี่อูนี่มาว่ะอูนี่อูนี่อูนี่
กูช่วยถือ
กินยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย นี่ช่วยทำมากินหน่อย ตรงไข่อันนี้นะ
ใช่ครับ
โอ้ เสีย มาอย่างนี้เทน้ำจิ้ม จั๊ว น้ำจิ้มอย่างเดียว เอามา
ไหนอะ
เอาดิน้องนี่ น้องสาวผมเองน้องแท้ๆเลย ตามตูดกันมาเลย ใส่แค่น้ำจิ้มก็พอน้ำจิ้มเขาก็อร่อยแล้ว เฮ้ย เอาว่ะ ห้องน้ำอยู่เนี่ย ห้องน้ำอยู่เนี่ยใกล้ๆเนี่ยแพนไปให้เขาดูในห้องน้ำอยู่นี่เอง
โอเคห้องน้ำได้โรงพยาบาลไม่ไป
ไม่ไปโรงพยาบาลไอ้บ้าเอ้ยอร่อยไอ้ห่าพูดเล่นพูดแซวเฉยนะ
ว้าวขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
มาไอเด็กๆแบ่งเด็กๆแบ่งเด็กๆไม่ต้องเยอะ
น่ากินว่ะ น้ำจิ้มราด
โอ้ย
โอเค อีห่ามึงอ้าปาก โอ้นี่
มันเป็นไง
ที่เขาแปะตูเชี่ยแกรู้เปล่า
มันเป็นยังไง มันหยุ่ยๆป่ะ
ปลา
เอาทะเล เอาวันอะ
ไม่มีใครกินกูกิน
เนี่ย เสร็จแล้ว
ดีไปต่อ